Capture นิดนึงครับ อันนี้เป็น สวิตช์ นะครับ ได้โอกาสที่จะมาทำเรื่อง BIOS เดี๋ยวผมจะ คุยเรื่อง BIOS นิดนึงนะครับ เอาไว้ติดไว้ในช่องสักนิดหนึ่ง เอาไว้ เป็นการ setup นะครับสำหรับ Gen 10 นะฮะ ก็ผ่านไปผ่านมาในร้านก็เลยได้โอกาสนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะครับ ก็เปิด on แล้ว กด F2 กด F2 กด F2 ก่อน ทันไหม ไม่น่าจะทัน โอเค ครับ ก็มาพูดถึงเรื่อง BIOS กันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Gen 10 แล้วนะครับ i3 ตามสเปคเลยนะครับ Intel Core i3 1005 G1 นะครับ speed ก็จะเป็น 1.2 GHz Intel i3 Gen 10 ก็อันนี้ก็จะดู พามาดูเรื่องของ ผมลืมเอาไว้นี้ออกแป๊บนึงนะ โอเค ผมจะพามาดูว่าตัวหน้า BIOS นะครับ ของ notebook แต่ละรุ่นเนี่ย มันจะมีหลักๆ คือหน้า Information นะครับ แล้วก็หน้า Main แล้วก็หน้า Boot แล้วก็ Secure Advanced นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้า BIOS ทั่วไป 70-80% ประมาณนั้นนะครับ ไม่รวมถึง BIOS ที่เป็น AI ที่สามารถใช้เมาส์ control ได้ นะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ ผมก็อ่านเขาไม่ออกนะครับ แต่ยี่ห้อนี้จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะนั้น ในการเข้ามาตั้งค่าของ BIOS นะครับ ส่วนที่เราจะ ระวังมากที่สุดคือ Security นะครับ อันนี้ถ้าไม่ใช่ต้องการที่จะเป็นความลับอะไรนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เข้าไปตั้ง นะครับ มันจะมีส่งผลกับการที่ว่า จะต้องแฟลช BIOS ใหม่หรืออะไรเงี้ยมัน อย่างเช่นนะลูกค้า นะครับ ลูกค้าหรือคนใช้งานนะครับ ตั้ง BIOS ฮาร์ดดิสก์ไว้นะครับ ถ้าเราแฟลช ตัว BIOS ใหม่เนี่ย เหมือนแบบยก ROM ขึ้นไปแฟลชเนี่ย มันจะมีปัญหากับตัวฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์เองเนี่ยจะไม่สามารถที่จะกู้กลับมาได้นะครับ เพราะนั้นก็ระวังนิดนึง ในโหมดของ Security นะครับ โดยปกติแล้วเราจะดูหลักๆเลยดู Information นะครับ เป็นตัวบอก สถานะเครื่อง นะครับ Info ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเวอร์ชัน BIOS นะครับ Type ของ CPU Hard Disk นะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมี Total Memory อะไรประมาณนี้ที่บอก Information ทั้งหมดเลย Serial Number เครื่องประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างตัวนี้ก็เป็น Swift นะครับ Swift 3 314-57 นะครับ Acer ตัวนี้สีสวยด้วย อันนี้จะเป็นหน้า Information จะไม่ปรับอะไรได้เลย ไม่มีอะไรให้ปรับเพราะว่า ไม่มีเมนูอะไรให้เลือกเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูโหมดของ หน้าที่ มีปัญหามากที่สุด คือหน้านี้ ตัวบูต นะครับเรามาดูหน้าบูตนะครับ แต่ละโหมดนะครับ BIOS หน้านี้จะไม่เหมือนกันเลย นะครับ แต่มันจะมีไกด์ง่าย ๆนะครับ คือว่าถ้าเครื่องไหนที่พร้อมบูต ตรง boot order นะครับ อันนี้จะมีเห็นไหมจะมีขึ้นมา รอ นะครับ ถ้าเครื่องไหนที่ไม่มี ไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ให้บูตหรือ device นั้น storage ต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะบูตเข้า OS Windows ได้เนี่ย ตรงนี้จะไม่มีเลยนะครับ อย่างเช่น ผมจะปิดเครื่องนะ ผมจะปิดเครื่องไป แล้วก็ผมจะดึง M.2 ออก ครับ แล้ว เสียบเข้ามาใหม่แล้วก็เปิด หน้านี้จะมีคนเข้ามาถามผมเยอะมากนะครับว่าบูตไม่ได้ทำยังไงต่อ เพราะนั้นหน้านี้จะต้องเข้ามาดูก่อนเลย นะครับ ว่ามันมี storage ที่ไว้สำหรับบูตได้ไหมเดี๋ยวผมจะ เข้าไปได้ไหม รอนิดนึงครับเพราะว่า BIOS เขาจะ test ว่ามีฮาร์ดดิสก์หรือมีอะไรอยู่หรือเปล่า ผมกดถูกไหมเนี่ยผมกด F2 นะ โอเคมาครับ ก็เลื่อนไปดูในส่วนของ หน้าบูตเลยเห็นไหมว่าไม่มี device อะไรที่ให้บูตได้เลย นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ ไม่ต้องถามผมว่ามันจะบูตอะไรได้ไหม คือมันจะบูตอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีอะไรให้เขาบูต นะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องเช็คว่าในโซนของบูตเนี่ยในโหมดของบูตนะครับ มี device อะไรมารอให้เราบูตหรือเปล่า ถ้าไม่มีอย่างนี้คือเครื่องก็บูตไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับ จุดที่สำคัญนะฮะจะมีจุดบูตนี้ให้มาดูถ้าไม่มีอย่างนี้คือบูตไม่ได้นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่ให้ดู นะครับหน้า main หน้า main นี่คือหน้า MIA MI นะครับ MAIN ฮะ ภาษาไทยออกเสียงไม่ชัดนะฮะโอเคหน้านี้ นะครับหน้านี้ก็จะเป็นการปรับ config ต่างๆนะครับอย่างเช่น time เวลา ปีต่างๆครับแล้วก็สามารถปรับ Network Boot อะไรนี้ก็จะตาม report ที่มีให้อยู่แล้วครับก็ มี option เสริมของสำหรับแต่ละ รุ่นก็มันก็จะขึ้นให้ปรับได้นะครับหน้า main ก็จะ มีให้ปรับ ประมาณนี้จริงๆแล้วนะครับในการ ที่เราจะปรับตั้งค่า BIOS แบบ นี้นะครับผมก็จะไม่นิยมให้ตั้งอยู่แล้วนะครับคือค่า default ดีที่สุดยกเว้นฟังก์ชันต่างๆอย่างเช่น Acer เองเนี่ย F12 สำหรับ boot อย่างเงี้ยก็ตั้งไว้ก็ได้ สุดท้ายแล้วเวลาแบบ CMOS มันคืนค่า config ทุกอย่างก็จะคืนหมดเลยนะครับเพราะนั้น ในส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ไม่ควรที่จะไปตั้งอะไรเลยนะครับเพราะว่า ใช้เป็นค่า default ดีที่สุดเพราะ ทุกครั้งที่ตั้งนะครับ เวลามันคืนค่าไปออกคืนค่าก็จะมีปัญหาตลอด โอเคนะครับก็จะมี3ส่วนส่วนหน้า Advanced นะครับก็ไม่มีอะไรถ้าเครื่องที่มีความสามารถให้ปรับ Advanced ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปรับ การเร่งไฟการ clock แรมการปรับ V-core ปิด core type เปิดต่างๆนะครับซึ่งหน้านี้ User ทั่วไปก็ไม่แนะนำให้เข้ามาตั้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันก็จะก่อเกิดปัญหาในตัว Windows อยู่แล้วนะครับ โอเคถ้างั้นก็จบ โหมดต่างๆนะครับไม่รวม Security นะ Security ผมเริ่มไปดูก็ได้นะครับ Security ก็ โอเคอธิบายคร่าวๆแล้วกัน Security นี่คือเป็นการปรับความเป็นตัวตนของคนใช้งาน นะครับต้องการ password ในส่วนนั้น นะครับก็เลยต้องมีการเข้ามา config ในโซนนี้ ก็จะมีการ config ในuser ต่างๆแล้วก็ config อะไรเงี้ยนะครับมันมีให้อ่านอยู่แล้วนะครับก็เลือกที่อ่านไปแล้วกันนะครับ ส่วนหนึ่งที่ จะมาแถมให้เราสุดท้ายนี้นะคือหน้าบูตนะครับ หน้านี้นะพอมันไม่มี storage ให้บูตนะครับหรือไม่มีอะไรให้บูตเนี่ย ถ้าใครที่ ทำแฟลชไดรฟ์ไว้ตามที่ผมทำให้ดูตามในคลิปที่บอกนะฮะ แฟลชไดรฟ์ตัวนั้นสามารถที่จะบูตไฟล์ได้ทุก เขาเรียกอะไรต้องบอกว่าเกือบทุก BIOS แล้วกันนะผมก็ไม่ confirm ทุก BIOS แล้วกันแต่ BIOS ที่สามารถบูตได้ก็คือ UEFI กับ Legacy นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะ test ได้ดูว่าแฟลชไดรฟ์ที่ผมทำ หน้าเว็บแล้วมันจะบูตได้ไหม ขอเสียบก่อน สักครู่นะครับ โอเคครับเพราะงั้นก็ผมเสียบเข้าไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวอาจจะซูมมาก็ประมาณนี้ได้อยู่ โอเคผมทำการ restart โดยการใช้ 3 ปุ่มพิฆาตโอเค ได้ไหม โอเค restart แล้วผมก็กด F2 โอเคครับอันนี้ปลดเข้ามาแล้วนะครับก็ เหมือนเดิมเลยนะครับเราเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ไปหน้าของ Boot Device เห็นไหมฮะ ขึ้นมารอแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้คือ BIOS เขาก็จะ Boot Device ตัวที่เสียบอยู่ นะฮะอันนี้ก็ชัดเจนเดี๋ยวผมจะทำการ restart เครื่องเลย นะฮะ ผมจะทำการ restart เครื่องเลยแล้วก็จะไม่ เขาเรียกอะไรจะไม่ได้ดึง USB ออก USB อยู่ฝั่งนี้จะเห็นนิ้วผมนะ เนี่ย USB อยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็จะ restart เครื่อง โอเค นะครับผมจะ restart เครื่อง อันนี้คือ USB ก็ ตัว BIOS เองจะเช็คว่า USB เจอ USB ก็เนี่ยฮะก็บูตได้ปกติ เลยครับเพราะนั้นเวลาเราบูตเข้าไปก็ไปดูว่ามันเจอ ฮาร์ดดิสก์หรือ storage ของเราที่อยู่ในเครื่องหรือเปล่า นะครับถ้าเจอก็ลง Windows ใหม่ก็จบแล้วฮะ ถ้าไม่เจอก็ ต้องไปหา storage เข้ามาเปลี่ยน นะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับ คือ เวลาเรา บูตเครื่องเข้าไปออกตอนนี้นิดนึง ผมจะให้มาเช็คหน้านี้ทุกครั้งก่อน ปัญหาการเข้า Windows ไม่ได้นะ อันนี้คือปัญหาการเข้า Windows ไม่ได้นะครับ ก็มาดูตรงนี้เลย อันดับแรก นี่เลยครับอันนี้คือสำคัญ Storage นะครับหรือ Hard Disk ในโซนนี้ต้องมี นะฮะถ้าเป็น None แบบนี้คือไม่มี บูต แบบไหนก็ตามแต่ บูตได้ แต่จะไม่มี storage หรือพื้นที่ให้ลงไฟล์ของ Windows เพราะนั้น ก่อนที่จะลง Windows นะครับ มาดูตรงนี้หรือ เข้า Windows ไม่ได้ก็กด F2 หรือ F อะไรก็ตามแต่ตามเครื่องเขานะครับ เข้ามาดูนี่ก่อนเลย นะครับ ถ้าไม่มี แสดงว่าตัว storage มีปัญหา โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์มั้ง นะ <laughs> ก็แล้วแต่คนแล้วกัน โอเค เป็นคอนเซปต์แรกที่ผมทำเนี่ยกับเรื่องของ BIOS นะ ผมก็จะลงไว้ว่าอันนี้เป็น BIOS ของรุ่น อะไรเนี่ย Swift 3นะครับแล้วเจอกัน คลิปหน้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย